วันนี้เจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับสาวสวยอินทิราระหว่างเทพบุตรกับสาวสวยว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงแล้วเพราะว่าเรื่องสองลำตัวนี้คุยกันไม่ลงตัวเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคิดต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีบทตีตีแต่กระชากแหลงแสงมาคงคาแถบระเบิดเกิดขึ้นไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีบทตีตามมาแล้
ก็ถือว่าเที่ยวนี้เอาแบบเอาเป็นเอาตายทีเดียวแบบสู้ตายถวายแหวนจะถวายแหวนหรือถวายเงินแม่เผชิญหน้ากันเที่ยวนี้ไม่ทำมาแล้วว่ายังไงแม่สาวสวยอินทิรามันต้องสบตาเขานะไม่ต้องสบตาเขานะตัวเองเดี๋ยวจะแพ้เอาแล้วเริ่มเบียดขึ้นมาลูกเพชรบุญหงทองเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีอินทราเริ่มเบียดเจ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 มาแล้วท่านผู้ชม
ว เอาเลยครับเบียดขึ้นมาทีละนิดเบียดขึ้นมาทีแล้วนะถึงลำน้ำกุดละหารเสียมเริ่มจะระเบิดเถิดเถิงแล้วตอนนี้เอาเลยว่าตอนนี้ยังคุยกันไม่ลงตัวระหว่างหงทองกับอินทิราใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาทีนี้จะว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายเริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วใครจะไปใครจะอยู่ดูออกบอกได้ว่าตอนนี้ใครเหลื่อมล้ำตมาลองน้ำสีน้ำเงินในน้ำในน้ำในน้ำก็สาวสุดที่ละเริ่มจะเหลื่อมล้ำมานิดเริ่มจะเหลื่อมล้ำมาหน่อยแต่ว่าเทพบุตรหงทองไล่ประกบกอดขอหอมแก้มแถมด้วยหลายยังไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยและสุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
ผลอย่างเป็นทางการสักครู่นะครับ คู่ขี้สูสีมากครับ ต้องได้ใช้ภาพ ผลการแข่งขันนะครับ ร่องน้ำน้ำเงินนะครับสาวสวยอินทิรานะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
อ้าว
ร้องเพลงก็ตามก็ต้องไปที่จุดก่อน
เฮ้ เอาไกลๆแล้ว
เอาแม่ครัว
ว่าใส่เดี๋ยวเมียข่อยไม่ได้คนหรอก
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ
จากใจดวงเพชรพี่มาละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่ทุกคน เพื่อให้ใจอุ่นยามเหงา ว่าไปกลางเส
เอาไว้เห็นรอยสาวนะครับผมแม่ของมาใส่กันมาบนระเบิดเถิดเถิดทีเดียวกุหลาบแดงยังไม่จบพี่น้องเลยถ้าที่เคารพอย่างสุขมาดูว่าเที่ยวนี้เป็นผู้แห่งสายนอกใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิดเลยทีเดียวเพชรหนาแสงเพชรหนาแสงทะแยงขึ้นมาสับมาเต็มที่บุญที่ตีใจกระชากแรงเสือมาเจอใครไม่เจอมาเจอกับเพชรเอกเพชรกับเพชรเพชรกับเพชรเพชรไหนจะไปเพชรไหนจะอยู่มาบูกันเลยจ้า
ก็ถือเพชรนาแสงแม่เพชรนาแสงเจอเพชรเอกนาวาเอาแล้วไม่ทำมาแล้วต่างคนต่างเป็นเพชรรู้สึกว่าเขาจะเพชรจริงประเภทเพชรปลอมเอาแล้วเริ่มใส่กันมาเรือในโซนเดียวกันไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมพี่น้องแถวอาจารย์นาแสงแถวบ้านน้ำโจกเอาแล้วเริ่มเบียดเสียดสีกันมาใส่กันมาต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 าแล้วตา
เอาไว้เอาแล้วก็เก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงใส่อย่างน้องเจอกับเล็กเสียวหงตัวเพชรเจอเพชรเพชรจะไปเพชรจะอยู่นาแสงเจอกับเอกดาวะแต่คำมาที่ว่าตาต่อตาสัตต่อสัตหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปหัวเริ่มสายผายเริ่มแต่งแล้วหัวเริ่มสายผายเริ่มแต่งแล้วลงน้ำแดงเริ่มทะแยงแสงขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงเพชรเอกนาวาเริ่มบนพิจิตมาที่ว่าหายใจลดต้นคอเลยทีเดียวไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเอกนาวาเพชรเอกนาวาเพชรนาแสงเริ่มแสงมาแล้
เพชรนาแสงตอนนี้มาได้ดีท่านผู้ชมเริ่มเบียดชิ้นนี้เริ่มเบียดนี้เพชรนาแสงเริ่มเบียดนี้เพชรเอกนาวาเริ่มเบียดจีเจสุดท้ายก็
ว
ลวดเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันครับ ร่องน้ำแดงเพชรนาแซงชนะครับ
ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เป็นเพชรนาแสงเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชม มาดูประเภททั่วไป เป็นหน้าที่ของร่องน้ำสีแดง เทพนุรุตครับท่านผู้ชม เจอกับสาวสวยพิชยาพัฒน์ครับท่านผู้ชม โอ้โห มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยเที่ยวนี้ไม่หนีไม่รอไม่ขอจะขายจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่ก็มีตัวอะไรใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวบุกอะไรกันบาลีไทยใส่กันมาทีนี้ว่าจัดตาเลยทีเดียวเอาเลยไอ้หนุ่มหน้าหมดคนลงน้ำสีแดงแล้วก็เทนุรุตเทนุรุตดึงไม่หยุดฉุดไม่หยุดแล้วเจอใครไม่เจอเดินไปเจอกับสาวสวยพิทยาพัฒน์เริ่มอัดเริ่มเบียดเสียดกันมาทีนี้ที่ว่าไม่กลัวสักกลัวสีกลัวบารมีเทนุรุตทีเดียวเริ่มใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวแล้วจ้า
ก็ถือว่าเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่ถือว่าไม่ธรรมดาคนอย่างเทพดูรุนั้นไม่ยอมแพ้ใครง่ายไม่ยอมเสียเปรียบอยู่แล้วเอาแล้วพยายามดีดิ้นขึ้นมาพยายามสะดิ้งสะดิ้งพยายามปีนขึ้นมาพยายามปีนขึ้นมาเอาแล้วจะปีนไหวหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้ปีนมาจะได้เอาแล้วใส่กันมาเต็มที่ขยี้กันมาเต็มแรงแข่งกันมาอย่างเดียวไม่ได้กี่อย่างอื่นสดชื่นกันเลยเปล่าถามหน่อยถามหน่อยสดชื่นกันไหมจ้า
เอาเลยครับคืนไม่คืนพี่น้องชาวนี้ตอนนี้เหลือต้องสองเราจบจากกันมาจะได้กี่บาทตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายตอนนี้เทพรุษแชมป์เก่าด้วยสักด้วยเสียตอนนี้ยังจะคุยแชมป์ได้เป็นพยายามเหลื่อมล้ำมานิดสาวสวยเทพพัฒน์เริ่มเบียดมากินกันมาจะได้กี่บาทขู่กี่สูสีเอาเลยเอาเลยว่าเบียดแหลงแสงมาเบียดแหลงแสงมาเทพรุษกับสาวสวยเสด็จเทพรุษและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
อ้า
ย
วอ้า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 
ผลการแข่งขันครับร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
ว
สาวสวยพิชยาพักครับชนะครับ
เอาละครับ กับพี่น้องชาวเรือนะครับ เรือสองคู่จบลงไปกับเที่ยวแรกรอบต่อไปเราจะทำการแข่งขันรอบกลับสายน้ำประเภทเรือภายใน เราขอให้พี่น้องชาวเรือ นะครับ เป็นเรือภายในครับขึ้นไปกลับสายน้ำ เดี๋ยวนี้เป็นเรือเทพนิมิตแล้วก็สาวสวยตะเภาแก้ว สาวสวยอินทรากับเทพบุตรหงทองซึ่งเป็นเรือท้องถิ่นเป็นเรือภายใน ขึ้นไปกลับสายน้ำ เดี๋ยวนี้เลยครับ
มาแล้วจ้า
เอาครับออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไรใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวฟ้าสถานีสะเทือนขับเกิดโดยแรงอัดซัดโดยรถติดติดทุ่งมาเหมือนคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโคนต่างไปตาโคนต่างนี้รอบกับสายน้ำเที่ยวนี้มาดูว่าเทพนิมิตจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่หรือว่าจะปล่อยตะเภาแก้วไปชิงชนะเลิศตัวอิสระสิทธิ์ไปชิงอันดับที่3แต่มาดูเที่ยวนี้การแข่งขันกีฬามันไม่แน่ไม่นอนซะแล้วเพราะว่าเทพนิมิตตัวนี้มาดีแล้วลงน้ำสีแดงเริ่มแรงแซงขึ้นมาแล้
เอาดูสิว่าการเปลี่ยนลงน้ำเดี๋ยวนี้จะเป็นผลให้เทพนิมิตหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้วดูดีๆอาจจะมีเฮก็ได้ท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ตะเภาแก้วตะเภาแก้วแม้จะย้ายมาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเผชิญหน้ากันเที่ยวนี้ถือว่าสู้ตายทวายแมนป่วยบทหน้าตั้งทีเดียวเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มเบียดสักทีเริ่มจี
ว
มาแล้วจ้า
เอาเลยเอาเลยว่าตอนนี้เทพนิมิตต้องสู้แบบที่ว่าหัวชนฝาหน้าชนกำแพงแล้วขอสู้ตายถวายไว้แล้วเที่ยวนี้แพ้เที่ยวนี้มีโอกาสไปชิงอันดับที่3นะจ๊ะเที่ยวนี้แต่ถ้าเกิดชนะก็มีโอกาสเป็นหนังหมูยาวเอาเลยว่าเที่ยวนี้ตะเภาแก้วไม่ลดละความพยายามไม่บอกโอกาสให้ลอยนวลเริ่มสับแหลงแสงนี้ตะเภาแก้วหนีมาแล้
เริ่มขยับดีตะเภาแก้วแม้จะอยู่ล่องแดงหรือล่องน้ำเงินแม่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเริ่มขยับดีเริ่มขยับดีทีมงานวัยรุ่นทีมงานวัยรุ่นเลยเทพนิมิตเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้พยายามจะสูสีให้ได้จะสูสีหรือเปล่าสุดท้ายก็
ว
รั่วเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ ร่องน้ำน้ำเงินนะครับชนะได้แก่สาวสวยตะเภาแก้วครับ หมายความว่าสาวสวยตะเภาแก้วนะครับ ไปยืนรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ คู่ต่อไปครับสาวสวยอินทิราพบกับเทพบุตรหงทองนะครับ
เบียดเริ่มพยายามเบียดเห็นท่าไม่ดีในหัวเริ่มเคาะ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 ขึ้นมาแล้วแต่จะทันหรือไม่ทันเป็นอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชม
เอาละครับมาดูสาวสวยอินทราหนทางเขารับจะสดใสเหมือนมะนาวผสมสันไลหรือเปล่าหรือว่าจะตกรอบหรือว่าจะแพ้แต่เทพบุตรหงทองเที่ยวนี้เพราะว่าสายกันมาจะนี่ที่ไม่มีใครยอมใครลองน้ำสีแดงเริ่มจะพยายามจะยังแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแล้วตอนนี้สาวสวยอินทราเริ่มเบียดตีกันมาจะนี่ที่ว่าตาตาตาหัวตาหัวตาตาตาผายตาไปเทพบุตรสาวสวยเทพบุตรสาวสวยเทพบุตรสาวสวยและสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เอาแล้วเอาแล้ว
บอกนะตัว ว่า หามันเสมอเห็นจังไหน ก็
รอประกาศผลอย่างเป็นทางการครับ อย่างเป็นทางการครับร่องน้ำน้ำเงินครับเทพบุตรหงทองชนะครับ โอ้โหแสดงว่าต้องรอรอบที่3นะครับ
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วครับประเภทสายนอกรอบกับสายน้ำเที่ยวที่สองก็มาดูซิว่าเพชรนาแสงจะชนะอีกเที่ยวได้หรือไม่หรือจะเป็นเพชรเอกพยายามจะตีตื้นคืนมาได้แต่ขณะนี้ออกมาเลยทั้งสองลำคุยกันไม่ลงตัวแล้วพอดีต่างคนอยากจะเข้าจริงพูดถึงไม่ลงตัวเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้เพชรเอกนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินผมกับเพชรนาแสงร่องน้ำสีแดงเริ่มจะแสงกันออกมาอยู่ในที่ว่าไม่มีคำว่าใครดีไม่มีใครได้เริ่มที่เดือดแรงแสงมาแล้
ก็ถือว่าเที่ยวนี้เป็นเอกฉันท์หรือไม่เอาละครับเริ่มสู้กันมาไม่ธรรมดาแล้วแม้จะพายเนิ่นๆแต่หนักนุ่งเอาแล้วว่ายังไงเพชรนาแสงเพชรนาแสงอุ้ยเจอกับเพชรเอกนาวาเพชรเอกกับเพชรนาแสงไผเป็นไผใครเป็นใครตอนสลับล่องน้ำนี่ครับเริ่มเบียดเสียดสีเริ่มใส่มาแรงๆเริ่มใส่มาหนักจัดจ้วงจำพายใส่มาลึกฉอกกันมาชึกๆแล้วจ้า
ว ใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่นี่เลยเขาเรียกบอกว่าเพชรตัดเพชรเพชรไหนจะไปเพชรไหนจะอยู่เพชรนาแสงกับเพชรเอกนาวาเอาเลยไว้ตัวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเล่นเอาคงปอพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลงเข้าฟังเสียงพลังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเพชรนาแสงเริ่มหนีออกมานิดๆเริ่มหนีออกมาหน่อยๆเพชรเอกเริ่มบดบีจีตามมาบดบีจีตามมาและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับรอบ สลับร่องน้ำครับ ร่องน้ำน้ำเงินครับเพชรนาแซง เป็นฝ่ายชนะครับ
ก็ถือ
เที่ยวแรกอยู่ร่องน้ำสีแดง
ใช่
เที่ยวนี้สับเปลี่ยนมาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน
ถูกต้อง
ส่วนสาวสวยพิชยาพัฒน์นั้นจากร่องน้ำเงินจะไปอยู่ร่องน้ำสีแดง
แม่
เอาละครับท่านผู้ชม
ข้อมูลชัดเจนแม่นยำครับท่านอาจารย์แดงพิทยาแก้วปัญญาผัวมยิติง
โอ้ก็ธรรมดาแล้วครับคนหนุ่มมันสมองยังจำดี
โอ้ ไอ้ปุ๊กรองดำของเรา
ถ้าลองคิดอีก
ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วยนะครับวันนี้
ถ้าละพัวไหม ดีใจครับพี่น้องที่มาพี่น้องตำบลบะนะครับพี่น้องทางทาตูมสุรินทร์
ที่ไลฟ์สดในขณะนี้ก็พี่น้องดาริงมณีศรี
ครับผม
พี่น้องจากบ้านตาเป็ก ตำบลบะของเรา
ขอบคุณครับวันนี้ท่านนำข้าวสาร
นะครับ คนสวยหน้ามนต์ของเราด้วย
มาฝากพวกลูกทุ่งข้าวเหนียวด้วยเห็นใจว่าน้ำท่วมทุกปีทุกปีจะมีข้าวหุงกินไหมแบบนี้ก็ขอบคุณน้องนุ่งด้วยนะครับขอบคุณดาริ่งด้วยวันนี้ เอาละครับ ฟองน้ำเริ่มกระเพื่อมแล้วจากอีกไม่กี่เที่ยวทุกอย่างจะจบลงสนามแห่งนี้จะเงียบปีหน้า
ฟาว
โอ้ยังออกไม่ได้ครับเพราะว่ากองฉลากยังไม่เรียบร้อย
มิสเตอร์ฟาว พยานผ่าตัดอยู่เกต
ใช่ โว้ยแต่แม่เรือที่หลายๆคนยังสงสัยอยู่ว่า สาววิทยาพัฒน์
หน่อยเรื่อยใหญ่ตั้งซื้อยากงาน
ปีหน้าครับมันผมได้เห็นเรือจากลำ
เจียวสิวาจังใด
ผมที่ใส่ซื้อว่านางสาวเดินนางเดือจึงตึง
โอ้ความคิดเลวมาก
มา ท่านไปภาคใช่ไหม
ใช่
เที่ยวต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของเรือเดินจึกใช่ไหมล่ะ ถ้าฝรั่งมาดูเฮ็ดเจิกเจิกใส่คือกัน ถูกต้อง
ทีมงานของท่านผู้ช่วยอสุรินทร์สักแก้วส่วนสาวสวยพิทยาพัฒน์นั้น เป็นเรือที่ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่มีใครรู้จักว่าเป็นใครมาจากไหนเท่าลานลาบลาวแน่นอน
เนี่ยตัวต้องกินกว่า
นะครับที่มาอยู่เป็นเพื่อนลูกๆนะครับ คุณพ่อ มัคคณายกนะครับวันนี้ท่านมานั่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
พญามกทายก เป็นพญาพยากรณ์วัดบ้านเฮานี่ล่ะ
นะครับ แมนครับย่างหน่อยๆเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้พวกเรานะครับ นี่แหละครับนักพากย์กระไดเมื่ออยู่ตอนนี้กำลังใจ
นอกครับผมไปพอถึงทางข้อมูลกระจกลงห้องวาบเลยว้ายบักภาคตัวนี้พะนะ <laughs> เอาพี่น้องที่ร้านหลายๆไหม
แมน
งานบุญเมื่อเช้านี่เพิ่นจำหน้าบักภาคได้
แมน
ขอบคุณหลายๆเด้อตาเด้อที่จำลูกหลานได้ก้อนอาจารย์กายมาตัวพงันไปเลี้ยวซ้ายบ้านตาเป็กเด้อแล้วไปนั่งถนนมันไม่สวยเท่าไหร่พะนะถนนมันบ่ดี
โอ้
มาบ่ได้มาบ่ได้
เอ้า
เอาแล้วผู้ใหญ่อุตสาห์ตัวเป็นตัวที่สัอง
เป็นอีหย ง
เอาแล้วครับ
เป็นไรมีปัญหาอะไรกันอันนั้นไม่มาลำหนึ่ง เป็นไร
ก็ท่านรองกิติท่านรองดำพยายามปรึกษาคณะกรรมการรับการประท้วงและแก้ไขปัญหาด้วยนะครับเพราะว่าสองเที่ยวมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับเรือที่ออกมาก่อนก็บอกว่ากรรมการตีธงแล้วถึงออกมากรรมการบอกว่า ยังไม่ได้ตีสัญญาณเพราะว่ามีเด็กน้อยเอาไม้ไปตีหลังคางดังแม่งเรือก็เลยออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน
โอ้เที่ยวรุ่นสิบ่ได้เฮ็ดซุ้มขังไว้บนทีละครั้งก็ได้ คือ นาย
นี่ลำไหนเนี่ยเขาออกมานี่ลำอะไรเนี่ย อ๋อ
ก็แสดงว่ากรรมการจุดปล่อยครับมีการวิทยุสื่อสารกับ เส้นชัยแล้วบอกว่ามีการฟาวเรือนะครับ
ทำ
คุยกับท่านรองกิติคุยกับกรรมการประท้วงเลยนะครับโบกหูเดี๋ยวเข้ามาเลยครับประท้วง เรามีเหตุมีผลนะครับ เอามาคุยกันเลยครับว่าจะเอายังไง ส่วนทีมงานผู้บรรยายไม่มีสิทธิ์การตัดสินใจนะครับว่าจะเอาใหม่หรือว่าจะฟาวหรือไม่ฟาวเรามีสิทธิ์บรรยายเรือเท่านั้นนะครับ
อันนี้
นะครับ แจ้งจากจุดปล่อยเรือนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับจุดปล่อยเรือแล้วก็ทีมเรือนะครับ ตกลงกันที่กองอำนวยการในเวลานี้เลยนะครับเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาในรอบต่อๆไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรรมการจุดปล่อยเรือและก็ผู้จัดการทีมเรือนะครับมาคุยกันตกลงกันนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ครับแล้วก็นะครับ สาวสวยอินทิรานะครับกับเทพบุตรหงทองนะครับ รอบ ที่3นะครับปล่อยคู่นี้มาก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาคุยกันนะครับระหว่างสาวสวยพิชยาภักดิ์กับเทพนุรุตนะครับ รอบที่3สายในครับ
ก็หาผู้ชนะไปชิงชนะเลิศประเภทเรือสายในเรือท้องถิ่นนะครับเป็นรอบที่3ก็คือเรือสาวสวยอินทิราร่องน้ำแดงพบกับเทพบุตรหงทองร่องน้ำสีน้ำเงินถ้าพร้อม บรรจุใบพายแล้วนำเรือไปแทรก คู่เมื่อกี้เลยเอาเชิญเลยครับ เรือดีร่องน้ำแดงครับสาวสวยอินทิรา พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าเทพบุตรหงทองร่องน้ำสีน้ำเงินครับอาจารย์พิทยา
เอาแล้วครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้แหละครับจะเลิกสงสัยสักทีว่า สองลำนี้ใครคือผู้ชนะ สองเที่ยวที่แล้วมา ก็คือผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ เที่ยวนี้จับสลากล่องน้ำเรียบร้อยเป็นเที่ยวสุดท้าย แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะครับท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของ พิลาครับท่านผู้ชม เจอเทพบุตรสุดหล่อครับหงทอง เอาแล้ว ต่างฝ่ายต่างนิ่งแล้วครับ แต่ก็จะนิ่งนานนะครับ พอปล่อยได้ปล่อยเลย เดี๋ยวจะค่ำจะมืด
สร้างหัวมึงกับมาเสิร์ฟขอบคุณหลายๆครับ ผมมาเสิร์ฟเนี่ยนี่ พี่น้องครับว่าได้ยิ้มได้หัวน้ำกันเลยครับ มาแล้วจ้า
เอาละว่าเที่ยวนี้รอบแข่งขันวัดใจกับไส้กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวบูกันแหลกลานบาเลยไทยกับสาวสวยอินทิราล่องน้ำสีแดงวันนี้ต้องไปเจอกับเทพบุตรสุดหล่อในน้ำของเทพบุตรหงทองร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาที่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อไปลงผายแบบเจ็บไปช่วงยาวสาวนี้ว่าพิธีการกระชากแหลงแสงมาเพราะว่าสองเที่ยวเพราะนั้นผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละหนึ่งเที่ยวมาดูเที่ยวนี้เปรียบเทียบกันวัดใจใครชนะไปชิงชนะเลิศใครแพ้ไปยกทิ้งลำดับที่สามหัวแล้วก็ลงผายกดแรงแสงหนีแล้
ดูสิว่าจะหนีตลอดปลอดภัยจะหนีตลอดรอบฝั่งหรือเปล่าแต่ต้องหนีไว้ก่อนละครับแม่เย็บก่อนได้เปรียบเขาบอกงั้นเอาแล้วล่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้พยายามขยับนิดๆพยายามจะขยับหน่อยแต่ล่องน้ำแดงก็พยายามไม่ยอมเหมือนกันพยายามก็คว้าพยายามทำมันเหลือสะเดิดสะเดยดีดดิ้นขึ้นมาเอาแล้วเริ่มคู่กี้สูสีกันแล้วเริ่มคู่กี้สูสีกันแล้วเอาแล้วความกดดันเริ่มอยู่กับแม่ตากล้องมือวิดีโอแล้วครับว่าจะแม่นหรือไม่แม่นตอนนี้เบียดเสียดสีกันมาไปแล้วจ้า
ว เอาละไว้เอาละว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวไอ้กำลังที่มาผัวเมียดูดีมันก็ผัวเมียตีกันเฮโลสารพาพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันเต็มที่ดูที่กันมาอยู่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันตาพันอินทิราเจอกับหงทองหงทองอินทิราหงทองอินทิราหงทองอินทิราและสุดท้ายก็
เรือ เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ โอ้โหครับ เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ ร่องน้ำน้ำเงินครับเทพบุตรหงทอง เป็นฝ่ายชนะในรอบที่